องค์ที่สองครับน้องแบมอะไรเนี่ยวันนี้อะไรเนี่ยดูไม่ออกเลย
พระสังกัจจายน์ค่ะ
สังกระจายเหรอ
ใช่ค่ะ
ยืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับพอปิดปุ๊บเนี่ยยังดูไม่ออก <laughs> รูปทรงเป็นยังไง
อืม
ครูครับ
นะ
ครับ
ดื่มกาแฟไหมฮะเดี๋ยวให้คุณครูชงให้
ไม่โอ้โหแดงแดงมันมือแข็งมากเลย
เป็นไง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 มาใหม่
นะ
มาใหม่ๆเป็นเด็กบ้านนอกไง
มา
ๆอ่า
มาบรรจุใหม่ๆแล้วพี่เขาบอกว่าไอ้น้องชงกาแฟให้พี่กินหน่อยสิเอาบริการหน่อย
บริการนะบริการ
อ่า
บริการหน่อยไงบอก ไอ้เราก็ไม่รู้ว่ามันกินยังไงเพราะเกิดมาก็ไม่เคยกินกาแฟใช่ไหม
<laughs>
เอาวะอย่างละสี่
ฮะคืออะไร
<laughs> สี่ช้อน
กาแฟสี่ช้อน
กาแฟใช่น้ำตาลสี่ช้อนคอฟฟี่เมทสี่ช้อน
น้ำตาลสี่ช้อน สี่ช้อน แล้วให้ครูทาน
ให้อาจารย์สุรินทร์เข็มเงินทาน
เป็นไงครับ
แล้วไม่ครูก็ไม่ใช่คอกาแฟอยู่แล้ว
อ่า
แบบ บอกแดงอย่างนี้ตี 4พี่ก็ไม่หลับเลย
<laughs> แล้วกินไหม
อ่ะจริง
แล้วต้องกินนะ
รุ่งเช้าไงรุ่งเช้าถึงมาไอ้แดงเมื่อคืนตี 4ยังไม่หลับ
เอ้าก็ไปใช้แล้วครูก็หวังดีไงใช่ไหมอ๋อตอนรับน้องใหม่ใช่ไหม
อ่า รับน้องใหม่
ชงกาแฟหน่อยสิ
อืม
หารู้ไหม
ดูฝีมือดูฝีมือหน้าตาสวยๆดูฝีมือเป็นไง
หารู้ไหม <laughs> หารู้ไหม
ฝีมือยิ่งกว่าหน้าตาอีก
<laughs> จำได้แม่นเลยเรื่องนี้
แม่นเลยโอ้โห37 ปีนี่แม่นมากเลย
แล้ววันนี้ดื่มไหมฮะ
ฮะ
เดี๋ยวให้ครูชงให้ใหม่
เดี๋ยวนี้ไม่แล้วเดี๋ยวนี้ไม่แล้วเดี๋ยวนี้ซื้อกินดีกว่า
ไม่ใช่ให้ <laughs> ขอบคุณครับ เมื่อกี้ตัวแล้วครับโอเคแล้วครับสวยแล้วครับนี่ เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้กล้องถ่ายรูปเหรอคะ
กล้องวิดีโอครับ
เอาวิดีโอเหรอคะโอ้ยได้ยินเสียงครูด้วย ชักสนั่นแล้ว ค่ะค่ะโชคดีนะคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ยากกว่าสอนหนังสือไหมฮะ
ฮะ
<laughs> หรือว่า
โอ้โห
ง่ายๆ
ต้องตั้งใจมากเลยเนี่ยเธอรู้ไหมว่าคุณเตรียมตัวตั้งแต่ตี
สบาย
4
ๆเลยฮะ
สวดมนต์อาบน้ำอาบท่าทุกอย่างนี่คือแบบออกมานี่เตรียมมาสังเกตแต่คุณนี่คุณไม่คุยกับใครเลย
อืม อืม
เพื่อที่ว่าในขณะที่ทำขอให้แบบ ใช่ไหมใช่ใช่ฮะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เนี่ย
อยากครูอยากให้มีกิจกรรมนี้อีกไหม
อยากจะมาอีกได้ไหม
<laughs> ได้ครับได้ได้
เออใช่ไหม ไม่อยากให้ลูกชายมาด้วยเออ
ได้ครับดีเลยครับ
เพราะว่าเขาทำเกี่ยวกับว่าวทำเกี่ยวกับพวก อะไรลายรดนงรดน้ำ
ดีเลยครับโอ้ยโอ้ยยิ่งดีเลยงั้นยิ่งดีเลย
เหรอทำว่าวนะทำว่าวนะ
ดีเลยดีเลย
เมื่อเช้าแค่มาส่งไงก็เลยก็เดี๋ยวมาดูก่อนอาจจะแบบกลัวเดี๋ยวเยอะเกินไปอะไรคนเยอะไปอะไร
อืม ได้ครับยินดีครับ
จ้ะ สาธุอนุโมทนาด้วยนะคะ
สาธุครับคุณครู
อันนี้ตรวจสอบให้ครูด้วย
ครับเดี๋ยวผมมาดูให้ครับ นี่ก็เริ่มปัดทองฮะ ไหนหันหน้ามาดูดิหน้าตาเป็นไงหันหน้ามาดูดิ อ๋อเจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิม อันนี้พระสังกัจจายอ๋อนี่โอเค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  ดูทางนี้นะครับไอ้เฮียตึง กับคุณครูยัง ซ่อมกันอยู่เลย
ยังชอบเดี๋ยวเสร็จแล้ว
ยังอีกเยอะยังอีกเยอะ ไม่เป็นไร
ทุกอย่างแก้ไขได้ครับไม่ต้องกลัว
ค่อยๆใจเย็น
ในซอก
นี่งามแล้วครับงามแล้วงามแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ
สวยงามแล้วครับ
ค่ะ
ไหนก่อนดิ อ๋อพระเจ้าตากพระเจ้าตากอ๋อโอเค
ของครูอู้พี่
ของครูใช่ไหม
ครับ พี่อันนี้ เหมือนนี่นะเหมือนวงเวียนใหญ่ไหม
เออ
ฮะวงเวียนใหญ่นะ
นี่ดีกว่านี่น่าไม่น่าเชื่อครับทั้งองค์สวยงามมาก เคยทำมาก่อนนี่เลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ
ก็ทำพร้อมกับพี่สั่งนี่แหละ
<laughs>
ทำพร้อมพี่สั่งนี่แหละ
นี่คุณแม่มาจากลาดพร้าวเลยคันมือมานานแล้วใช่ไหม
เราที่ดินเราสุดเลยนะ เราสัก5 นาทีนะคะแล้วก็อะไรรู้ป่ะโอ้ท่านไหนไปดูดิ
ยาวมากอายุยืนหมื่นปี
ยาวมากเลย อันนี้หลวงพ่อสวนกุหลาบนะที่ชมรมครูเก่าเขาไปทำที่วัดป่านาคำ
อืม อืม
เขาปลูกเสกมากเลยนะคะหลวงพ่อ
มากเลยเหรอคะ
ใช่
อืม
เกจิอาจารย์สวดมนต์แบบโอ้โหแบบทำพิธีฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาที่กลางโบสถ์น่ะ
นะฮะ
โอ้โห
ใช่
โอ้
ศักดิ์สิทธิ์นะคะสาธุ
สาธุ
เอาไม่แจกที่องค์
อย่าให้เสียชื่ออย่าให้เสียชื่อ อย่าให้เสียชื่อ
อ๋อ เวลาอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราเอากระดาษอะไรเช็ดก็ไม่ติด
นินทาอาจารย์ให้ฟังหน่อย
ว่า
อาจารย์เป็นคนยังไงบ้างจริงๆแล้วอาจารย์เป็นคนยังไง
คนพูดน้อย พูดน้อยขรึมแต่เวลาพูดทีก็ใส่มุก
<laughs> อืม
ใส่มุกแต่ช่วงไม่สบายก็ พูดเล่นมากขึ้น คงต้องการรีแลกซ์ด้วยตอนนี้
แล้วอะไรทำให้ชนะใจ
สงสัยถึงวัยอันควร
<laughs>
เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่มัธยม
โอ้เหรอฮะอืม
ใช่แล้วก็ถึงวัยอันควร
<laughs> นี่ก็อยู่เปล่า <laughs>
ใช่
ครับกำลังเก็บฐานนะครับ เก็บฐานองค์ข้างบนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยตรวจอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ไงพี่รอนกิจกรรมวันนี้
เขียวไม่ขึ้นชั้นแล้ว
ดีมากดีมากครับ
มาฟังวีรกรรม 98 หน่อยไหม
อยากให้จัดไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
จารินมีเรื่อง 98 อยู่หน่อย
อะไร
อาจารย์ครับเล่าให้พี่แก้วฟังดิ
เรื่องอะไร
98
98พอดีไง
ไปตีกอล์ฟ
ไปตีกอล์ฟ
ปีชาจันเขียว
ก็ไปตีกอล์ฟกับไอ้พวก98ไง ถ้าเมื่อไหร่ไปอยู่กินเลี้ยงไง ไปนั่งโต๊ะเดียวกับปีชาจันเขียวแล้วก็
ไอ้เขียว
กูอยู่ไม่เป็นสุขเลย
ทำไมคุณ
พอมันไปถึงมันก็เอ้ยว่าไงเขียว
อ๋อ
เผลอมันด่า
ชื่อเดียวกันด้วย
เผลอมันด่าด้วยนะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้โหเอ้ยกูไปละไอ้เหี้ยโต๊ะนี้กูอยู่ไม่ได้ละ
ต้องย้ายโต๊ะ
ย้ายโต๊ะดิอยู่ไม่ไหว
98 นี่มีคนหนึ่งมือวางอันดับหนึ่งคอยรับแขก ที่ดุ
เรื่องเหล้าเรื่องกินเหล้ากินเหล้ากินเหล้า
ทุกที่
กินเหล้า
เขาเกษียณแล้วไง
เฮ้ยแต่ก่อนมันเป็นไอ้นั่นไม่ใช่วะ
เป็นผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีเลยไม่ใช่เล็กๆนะเว้ย ไม่ใช่เล็กๆนะเว้ย
แต่เป็นมือรับแขก
กินเหล้าทุกรุ่น ดีดีกว่าอาจารย์กู้
ครับ
นึกยังไงถึงมาสอนสวนกุหลาบเพราะ
อ๋อนึกยังไงเหรอ
เพราะอาจารย์แต่ละคนมาเนี่ยไม่ธรรมดา
มาย้ายมากลับบ้าน
กลับบ้านใช่ไหม
กลับบ้าน
สอบ ทำเรื่องย้าย
ทำเรื่องย้าย
ย้ายง่ายไหม
โห ย้ายไปโรงเรียนอื่นยากกว่าแต่มาสวนกุหลาบพอได้ก็เลยไม่คงไม่ยากง่ายเป็นจังหวะชีวิต โชคดีโชคดีถือว่าความโชคดี
กลับมาอยู่บ้านเดิมก็สบายสบาย
สบาย
ได้เจอน้องๆแสบๆเหมือนสมัยรุ่นเรา
มันคนละเรื่องอ่ะ <laughs> มันคนละเรื่องกัน
คนละ feel เลย
คนละ feel กัน กูว่าสมัยก่อนนะเขาจะเป็นเด็กเขาจะเป็นประเภทที่อะไรนะยังมีเหตุผลดีอ่ะแต่ตอนนี้เขานึกถึงตัวเขาเองเป็นหลัก
<laughs> อ้าวอัตตาหิ
ทำไมไงอัตตาสูงอ่ะ เขาก็เลยไม่ค่อยจะสนใจโลกอ่ะประเภท อัตตาสูง
เอางี้
ว่ากันไป
กิจกรรมวันนี้ เป็นไงบ้าง
ก็ดีนะจะได้เจอหน้าเจอตาแล้วมันเปลี่ยน feel อ่ะนึกออกไหมปกติเราใช้กิจกรรมร่าเริงแต่สนุกสนานแต่นี่
ขอบคุณที่ทำให้เราได้มาคุยกัน
แต่เดิมเจอใช่เจอ feel อย่างเงี้ยแต่พอตอนนี้มันเป็นกิจกรรมที่อะไรนะ ทำสมาธิอะไรทำให้เรา
สวดมนต์เนี่ย
สงบ
เขาใหญ่ลำลึกเขาใหญ่ดิตายกันหมดแล้วเนาะที่กลุ่มเรา 5-6 คนนะ
เขาใหญ่
นอนมุ้งนี่เสือหรืออะไรไม่รู้มันมาตะกุย ก็เลยเอามุ้งเล็กไว้ข้างในเอามุ้งใหญ่ครอบแล้วนอนรวมกันไออาจารย์ณรงค์นี่ผู้ชาย
ไอ้ที่ไปปลูกป่าใช่ไหม รอบแรกในปี 32
ไปเข้าห้องน้ำก็ต้องเรียงลำดับคิวไปครูตัวผอมครูอยู่ตรงกลางครูคิดว่าเขากินอาจารย์หลิวจะละอวนแล้วพอแล้ว
ปีแรกไปน่ากลัวปีแรกไปน่ากลัว พอนอนอยู่ปุ๊บใครวะ
อะไรมันเขย่าหลังคาเนาะ
พรานในพรานเขาจะบอกเฮ้ยเสือมาอะไรทำนองแบบนี้เขาบอกเห็นตาเสือแล้วกูจะรู้จักไหมล่ะเนี่ยเสือ
รู้ว่าไอ้งางอนไม่มาเพราะมันขี้ไว้
ตอนนั้น
กกล้วย
งางอนยังไม่โต มั้ง
มันเดือนหนึ่งมันมาครั้งหนึ่ง
มันปี32ที่เราไปปี32
เขาบอกไม่มาแล้วมันขี้ไว้ที่กกกล้วยแล้วแต่ไม่รู้อะไรเขย่าหลังคา
บอกเสือมานี่ก็แบบอะไรวะกู
เอาแต่ขำเนาะที่เด็กบอกว่าอาจารย์เขา เราได้ยินแต่เขาเราไม่รู้ว่าเขาทรายเขาค้อที่ชกอ่ะบอกไปจองที่นั่งให้ครูด้วยต้องลงมาดูข้างล่างนะข้างบนไม่มีแล้วก็เราก็ไปอาบน้ำเข้าแถวกันไปอาบน้ำกลัวเสือไง
กลัวเสือ
ครูก็ซ่อนตรงกลางเป็นหลัก <laughs> นอนอาจารย์ณรงค์แล้วก็นี่มา มุ้งเดียวกัน
อาจารย์
กลัวเสือเห็น กลัวเสือเห็นเอามุ้ง
อาจารย์วุฒิพลนะอาจารย์วุฒิพลใช่ไหม
เรามีผู้ชายเธอสองคนแค่นั้นแหละ
แล้วตอนแล้วก็จะมีงั้นรุ่นถัดมาจะมีอาจารย์สรพลไป สนุกสนานสมัยก่อนนะไอ้เราก็ในฐานะ
ที่ว่าจะตามหา
นี่ก็เริ่มสวยงามแล้วสวยงามแล้ว เอ๊ะผมถามครูอย่างว่ามาสวนกุหลาบได้ยังไง ทำไมถึงมา
ครูมาโดยผู้ใหญ่บังคับ
เห็นไหมแต่ละคนมาไม่ใช่เหตุธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดา
บังคับคืออะไร
คือ
เมื่อก่อนครูสอนที่อื่นอยู่
ใช่เมื่อก่อนครูอยู่สายน้ำผึ้ง เรียนเด็กผู้หญิงครูก็ไม่ชอบไงเด็กผู้หญิงก็เป็นโรงเรียนที่เราจบ
เขาจบสายน้ำผึ้งด้วย
สายน้ำผึ้งทีนี้ครูก็เลยบอกอยากจะไปโรงเรียนสหศึกษา นี่ผู้ใหญ่บอกว่าสหศึกษาเนี่ยอย่าไปเลยว่านะมาที่สวนกุหลาบนี่แหละครูก็ โอ้โหเด็กเก่งไม่อยากมา กลัวเด็กเก่ง เด็กเก่งอ่ะเพราะเราเคยมาเรียนที่นี่ไง เรียนวิทย์ไงเรียนที่นี่ ก็ไม่อยากมา <laughs> มานั่นแหละยิ่งมาเรียนเคยมาเรียนมาตรงนี้เลย ส่งมาก็เลยต้องมาตามผู้ใหญ่
เรามาสอนชั้น
มาถึงก็อยู่การเงินข้างบน ข้างบนอยู่ข้างบน2 ปี 2 ปีแล้วถึงลงมาก็ไล่เลยตั้งแต่แบบม.1 ยันม.5
วิชาเลยครับวิชาเลย
สอนงานคหกรรม
คหกรรมนะฮะ ทำอาหารเย็บปักถักร้อยไหมเรามีสอนไหม
ใช่
สอนผู้ชายเย็บผ้าด้วยเหรอจริงไหม เราทำกันได้ไหมครู
ทำ ผู้ชายเย็บผ้าเพราะว่า เมื่อก่อนมาถึงมันให้กางเกงขาดมันให้เราเย็บกางเกงให้มันอ่ะ ไม่เอาไว้เหม็น เหงื่อเปียกก็เปียก สอนเย็บผ้าเลย
เย็บเองทำขาดเองก็เย็บเอง
ขาดเองเย็บเองเรามี
อุปกรณ์ให้
เข็มให้อาไปเรามีกางเกงให้อาไปเปลี่ยนกางเกงพละไง ไปนั่งเย็บเอง
ก็เป็นหนึ่งไปถือเป็นบ้านคุณเลยไหมสวนกุหลาบตอนนี้
ยิ่งกว่าบ้านอีกมั้ง เป็นทั้งบ้านเป็นที่เลี้ยงลูก มาแต่เช้าอ่ะกลับก็มืดค่ำ กลับดึกอ่ะกลับเยอะ
ก็เลยลูกเอาลูกมาอยู่นี่เลย
ลูกเรียน แล้วพอเสร็จแล้วก็พอมีลูกลูกโตก็ลูกก็อยู่รอบๆนี่ติ ราชินี แล้วก็ข้ามมานี่ ผู้หญิงก็ไปสตรีวิทย์
สวนกุหลาบคืออะไรครับในความหมายของครู
ไม่ออกอ่ะ
มันตอบยากนะ
เป็นบ้านจริงๆเป็นบ้านเป็นครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นเพราะเรามีเหมือนกับ ลุงป้าน้าอาเหมือนปู่ย่าตายายที่เราอยู่กันแบบคนไทยอะนะอยู่รวมกันอะไรเงี้ย เพราะว่าครูมารุ่นครูเนี่ยมันจะมีครูผู้ใหญ่
ปีไหนฮะ
สอน ครูมาปี23 21 22 23
ผมอยู่ม.35พอดี
เขาก็จะสอน เอาครูคนอายุมากอาจารย์พังงานะเป็นพี่เลี้ยง
อาจารย์พังงา
พี่เลี้ยงอาจารย์พังงาอาจารย์ลลิดาสมัยก่อนอยู่ข้างบนนะพอต่อมาก็ ไม่อยากทำแล้วการเงินสลึงหนึ่งคือต้องทำหาตั้งแต่บ่าย 3ยัน
ใช่ ว่ามันหายไปไหน
หายไปไหนสลึงก็ไม่ยอมเราเอาเงินใช้ก็ไม่ให้
มันไม่ได้
แต่ถ้าเงินเกินไม่ว่ากันแต่เงินขาดนี่เป็นเรื่อง
สลึงเดียวก็ไม่ได้ต้องหาให้เจอ
จะตายแล้วกับพี่ต่อย
จะมั่วก็ไม่ได้ด้วยเพราะมันต้องมีที่มาที่ไป
เข็ด ขอลงพยายามขอลง พออาจารย์วีระบอก เขาเห็นแววเราเป็นครูกิจกรรม เอาลงให้
คุ้มเลยนะชีวิตครั้นี้ชีวิตคุ้มเลยจากแบบไม่อยากมาปุ๊บโอ้โห ถ้าไม่ได้มาฉันเสียดายแน่ หรือเปล่า
ก็คงงั้นน่ะถ้าไม่ได้มานี่รู้สึกว่า ชีวิตมันอาจจะขาดอะไรบางอย่างนะพอมาแล้วโอ้โหรู้สึกเต็มที่เลย ชอบมาก
ขอบคุณครับ
เลือดทั้งเลือดขาวนะเป็นสวนกุหลาบ ซื้ออะไรพอเห็นชมพูฟ้าก็เอา ไปไหนก็เอาเห็นใครใส่
ลิปแบนเสื้อชมพูฟ้า
รู้หมดเลยเอ้ยไอ้นี่ศิษย์เก่าแน่เลย แต่บางทีก็คอยหลบๆกลัวเดี๋ยวมาทักบางทีเราแต่งตัวไม่เรียบร้อย โอ้ยมาตอนช่วงนั้นน่ะวีรกรรมเยอะ เห็นไหมไอ้ที่มันเอากระจกอะแล้วครูสมัยก่อนใส่กระโปรงบานๆ
ใช่ใช่ใช่
รองเท้า
กระจกไว้ที่รองเท้า
รองเท้าส้นสูง <laughs> มันเอากระจกไว้
ขอบคุณมากสวัสดีครับ
เรามาใหม่ๆเราก็ ป้าแดงอ่ะป้าแดงสอนคณิตศาสตร์สมัยก่อนนะ แกก็บอกว่าต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเมื่อก่อนก็ใส่กระโปรง คนละท่อนไง กระโปรงสีน้ำเงินเสื้อขาวหรือเสื้ออะไรสีอ่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เราเด็กๆเด็กๆเขาอนุญาตให้ใส่กระโปรงบานได้อะไรเงี้ยแล้วก็ปีนขึ้นสอนชั้น5นี่ วิ่งขึ้นขึ้นรองเท้า4 นิ้ว ไอเด็กก็แสบ กระโปรงบานมาเอากระจกไว้
ใส่รองเท้า
แล้วมันก็ส่อง เราไม่รู้เรื่อง ป้าชาวรักษ์เขาเห็นเขามาจับ อีนี่ไม่รู้เรื่องเลย แสบมาก เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว แสบจริงๆแต่มัน
โอ้วันนี้มา3 องค์เลยนะครับ มา3 องค์เลย
ของก่อย
จะมาอะไร
แล้วแหละ ตรงนี้สวย
สวย
องค์ใหญ่ก็ช้าเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ